ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เทศกาลแห่งงานวัด <laughs> หยอกๆ พี่น้องจ๋า สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อจ้าพี่น้อง กับจัดสวนตรีมงานวัดพี่น้องจ๋า ตอนนี้หมอกเต็มเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ตี 5 ครึ่งเด้อจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งสวน ขี้ตะเว็นกำลังสิเป็นไขว้ขึ้นแล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดฮู้จักขี้ตะเว็นคอมเมนต์แหน่เด้อ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีแล้วสวัสดีอีก สวัสดีได้หลายรอบ เขาจั่งว่าคนมีมารยาทว่าซาน พาพี่น้องมาเบิ่งนิทรรศการงานวัดอยู่สวนของอีหล่า จัดเองพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดบรรยากาศ ตอนนี้บ่ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์ปานใด เนื่องจากงบเบิด ได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็สิประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแปลงถั่วนะคะ แปลงถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ ที่อีหล่าปลูกไปเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2566 เด้อจ้าเด้อ แปลงนี้ พี่น้องจ๋า น่า เลี้ยวไปหั้น ตะเว็นกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้อง ตะเว็นขึ้นทางนั้น นี่ ป้ายประกาศบอกว่าปลูกวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ว่าซั่นว่า ผ่านไปแล้วประมาณ 10 มื้อได้ละมั้งพี่น้องจ๋า ก็จะบ่ค่อยสวยแล้วก็บ่งามปานใด เพราะว่าเป็นดินที่เฮาขุดจากคลองขึ้นมานะคะ ต้องปรับปรุงอีกหลายพี่น้องจ๋า ต้องปรับปรุงอีกเยอะ ตอนนี้เอาแหนแดงมาปล่อยนะคะ ปล่อยตามคลองต่างๆ ถ้าผู้ใดติดตามมาแต่ต้นๆ ก็จะฮู้ว่าอีหล่าขุดบ่อแบบใช้มือถือนะคะ ใช้แมคโครมือถือ แล้วก็บ่อนี่บ่ได้ปูพลาสติกเด้อจ้ะ พลาสติกที่คลุมนี่เป็นเพียงพลาสติกที่อีหล่าคลุมหญ้าไว้นะคะ พลาสติกที่คลุมเป็นเพียงพลาสติกที่คลุมหญ้าไว้ นี่ จัดนิทรรศการงานวัดให้พี่น้องเบิ่ง แถวนี้เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่ปลูกได้ประมาณ 60 มื้อได้ละมั้งพี่น้อง กินไปรอบที่หนึ่งแล้ว อันนี้คือรอบที่สองนะคะ กำลังออกหน่วยอีก ออกดอกอีกคุณนะ อันนี้คือถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ ที่อีหล่าได้ปลูกไว้นะคะ แบบแถวนั้นละจ้ะ ปลูกถิ่มปลูกทุ่มพี่น้องจ๋า ปลูกแบบบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงบ่ได้ดูได้แล หนอนก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมดา นี่จ้ะ หน่วยลักษณะเป็นแบบนี้เด้อ หลายคนสิสงสัยว่ามันเป็นหน่วยแบบใด แข็งบ่ หน่วยสั้นๆ กินๆ บ่ บ่จ้า พี่น้องจ้า ลูกใหญ่ลูกยาวลูกสีขาวนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาว หนอนก็แตกวุ่นๆ เลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ ถั่วพุ่มฝักยาวกับบานสะพรั่ง ตอนนี้ยังมืดๆ สลัวๆ อยู่เด้อพี่น้องจ๋า หมอกก็กำลังปล่อยลง อันนี้บ่ได้ย่างมาสองมื้อพี่น้อง โวบ กินกับบ่ทันซ้ำจ้าพี่น้อง นี่ลักษณะหน่วย ลูกใหญ่ลูกยาวลูกสีขาวเด้อ เนื้อหลายกรอบเด้อจ้ะพี่น้อง ไม่แข็งนะคะ เนื้อกรอบ เพราะว่าเป็นพันธุ์สีขาวนะ นิทรรศการงานวัดจัดขึ้นแล้วที่สวนวาซานพี่น้องจ๋า อัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้าๆ จ้า อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อบ่พลาดคลิปของสวนนี้นะคะ